เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ขึ้นรถไปกับผี สวัสดีครับท่านผู้ฟังผมได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เรื่องมีอยู่ว่า ย้อนไปเมื่อสามสิบปีก่อน เป็นเรื่องเมื่อสมัยเตี้ย อายุได้ยี่สิบห้าปี หนุ่มหนองคาย มาทำงานที่กรุงเทพเพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยจะดีนัก และต้องส่งน้องเรียนเพราะแม่กับพ่อก็อายุมากแล้ว เตี้ยได้งานทำเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ งานมีโอทีทำทุกวัน จึงมีเงินส่งกลับบ้านตลอด ถึงวันหยุด มีโอกาสก็กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่น้องอยู่บ่อยๆครั้ง สันเพื่อนของเตี้ยตั้งแต่ประถม พอได้ยินข่าวว่าเตี้ยจะกลับบ้านก็ดีใจเป็นยกใหญ่ มารอที่บ้านของพ่อกับแม่ของเตี้ย ตั้งแต่เช้าของวันนั้น เพราะสองคนนี้สนิทกันมาก กินอะไรก็จะกินด้วยกัน แต่ต้องแยกจากกันเพราะว่าเตี้ย ต้องเข้าไปทำงานที่กรุงเทพนั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ต้องใช้จดหมายเป็นสื่อสารการติดต่อ เล่าเรื่องราวในชีวิตการทำงานของเตี้ย ส่งให้ทางบ้านได้รับรู้รับทราบ หลังจากเตี้ยทำงานไปได้สักประมาณสองปี ตอนนี้ก็จะถึงสิ้นปีแล้ว ปีใหม่ปีนี้ เตี้ยก็จะกลับบ้านเช่นเคย แล้วก็ได้เขียนจดหมาย ส่งให้ทางบ้าน เพื่อให้ทราบว่าจะกลับ พอใกล้ถึงวันจะกลับ เตี้ยก็หาซื้อของฝากให้พ่อให้แม่และน้อง แล้วก็สันเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันของเตี้ย การเดินทางสมัยนั้น ก็จะขึ้นรถที่หมอชิดไปลงที่จังหวัดหนองคาย ไปถึงที่บขสจังหวัดหนองคายเข้าสู่หมู่บ้านของเตี้ย ระยะทางก็ไกลพอสมควร สมัยนั้นแท็กซี่ไม่มี ไปถึงดึก ก็ต้องเหมารถสามล้อไป เพื่อให้ไปส่งที่หมู่บ้านระยะทางจากบขสถึงหมู่บ้านก็จะประมาณสิบกว่ากิโลเมตร มันต้องผ่านหลายหมู่บ้านเข้าไป แต่ละหมู่บ้านก็จะอยู่ห่างๆกันบ้าง ถึงวันเดินทางเตี้ยก็ไปขึ้นรถที่หมอชิดตอนบ่าย ถึงบขสจังหวัดหนองคายก็ประมาณตีสอง แถวนั้นตีสองรถก็หายากมากแล้ว เตี้ยคิดว่าจะรอให้ถึงเช้าก่อนถึงจะกลับบ้าน เพราะว่าหารถไม่เจอ แต่พอเดินหาได้สักพักหนึ่งก็มีรถสามล้อคันหนึ่ง กำลังวิ่งเข้ามาที่บขส พอดี เตี้ยก็เลยถามไปว่า ไปส่งที่หมู่บ้านนั้นได้ไหม ในระยะทางประมาณสิบกว่ากิโลเมตร เจ้าของรถสามล้อก็โอเคไปส่ง เพราะว่าสงสาร มาถึงก็ดึกแล้วตีสองตีสาม จะต้องมานั่งรอถึงเช้าอีก คงคิดถึงบ้านจะแย่แล้ว เส้นทางไปหมู่บ้านของเตี้ยสมัยก่อนไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นป่าสองข้างทาง ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้า แต่ก็ขอบใจพี่สามล้อมากที่แกยังกล้ามาส่ง ขณะเดินทางใกล้จะถึงหมู่บ้านของเตี้ย ในเวลานั้นประมาณตีสาม ไฟหน้ารถสามล้อก็ส่องไปเห็นร่างผู้ชายคนหนึ่ง อยู่ที่หน้าหมู่บ้าน ซึ่งเป็นซุ้มประตูเข้าหมู่บ้านพอดี ใกล้จะถึงหมู่บ้านของเตี้ย แต่ก็ได้พบเห็นร่างคนคนนั้น เป็นเพื่อนของเขาคือสันนั่นเอง เตี้ยคิดว่าทำไมสันมันดีใจขนาดนั้นหรอ ถึงได้มารอรับตอนตีสามขนาดนี้ แต่ก็ดีใจที่เห็นเพื่อนมารับ จึงให้ลุงสามล้อจอดรถรับสัน สีหน้าของสันในตอนนั้นดูซีดมาก แต่ก็ไม่ได้สังเกต เพราะว่ามันมืดแล้ว เตี้ยก็ง่วงด้วยแหละ ก็ได้เรียกสันขึ้นรถกับเตี้ยไป เตี้ยก็ถามสันว่าทำไมเองมารอข้าจนเอาป่านนี้แล้วไม่หลับไม่นอน ตอนเช้าเองก็มาเจอข้าที่บ้านก็ได้นี่ สันก็ตอบสั้นๆเพียงว่าคิดถึงเพื่อน แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ พอถึงบ้าน ผ่านหน้าบ้านของสัน ก็เห็นมีเต็นท์เหมือนจะมีงานอะไรสักอย่าง จึงถามสันว่าบ้านเองจัดงานอะไรวะสัน ใครบวชน้องเองบวชหรือเปล่า สันก็ได้แค่ยิ้มยิ้มให้ไม่พูดอะไร แล้วก็เดินเข้าบ้าน เตี้ยก็ตะโกนบอกว่าพรุ่งนี้เองก็ค่อยไปบ้านข้านะ ข้าซื้ออะไรมาฝากเองก็เยอะเลย เตี้ยถึงบ้าน พ่อกับแม่และน้องก็ยังไม่ตื่น เตี้ยง่วงเพราะว่าเดินทางมาทั้งวัน ก็จึงเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนสองโมงเช้าแล้ว แม่มาปลุกให้ไปงานศพของสัน ตอนนั้นเตี้ยตกใจมาก เพราะว่าเมื่อคืนก็ยังคุยกับสันอยู่บนรถสามล้ออยู่เลย เตี้ยจึงเล่าให้แม่ฟังทุกอย่างว่า เมื่อคืนนั้นไอ้สัน มันไปรับผมที่ปากทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับแม่ มันจะรู้ตัวมันไหมว่ามันตายแล้ว และอีกอย่างมันคงไม่รู้ตัวละมั้ง ยังคุยกับมันอยู่เลยในเมื่อคืน แม่ก็บอกว่าไอ้สันมันนะเพิ่งตายไปเมื่อวันก่อน ก่อนที่เองจะกลับมานี่แหละ มันโดนรถชนตายที่ปากทางเข้าหมู่บ้านของเรา ถ้าไม่เชื่อ เองก็ลองเดินไปบ้านของมันดู จังหวะนั้นความรู้สึกของเตี้ย ทั้งงง ทั้งเสียใจ และก็ดีใจในขณะเดียวกัน เพื่อนตาย และก็ดีใจที่เพื่อนยังมารับ ขณะที่เขาตายยังคิดถึงเราด้วย แล้วซึ่งในขณะตอนนั้นเตี้ยไม่รู้สึกกลัวเพราะว่ายังไม่รู้ตัวว่าเพื่อนตาย เตี้ยได้เดินทางไปที่งานศพบ้านของสัน พอไปถึงก็เห็นร่างของสันนอนอยู่ในโลง จุดธูปบอกกล่าวว่ากูกลับมาแล้วนะ เดี๋ยวกูเอาของมาฝากมึง ให้น้องเองก็แล้วกันนะ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ มาฟังต่ออีกเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า วันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ เราก็ได้กลับบ้านไปเที่ยวเล่นต่างจังหวัดเป็นประจำทุกๆปี คือจังหวัดที่เราไปนั้นเป็นจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่ เราได้เดินทางกลับต่างจังหวัดกับแฟน เดินทางทั้งหมดห้าคน มีเราแฟนเราเพื่อนพี่แล้วก็หลาน การเดินทางก็ปกติจนถึงทางเข้าหมู่บ้าน ก็ทักทายสวัสดีพี่ป้าน้าอาปกติเหมือนทุกครั้งที่มา เข้าเรื่องกันเลยนะครับก็คือพอตกดึกของคืนนั้น ขอแจ้งก่อนนะว่า บ้านเรามีสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน ซึ่งทุกคนนอนรวมกันด้านล่างกันทั้งหมด เนื่องจากบ้านปิดไว้ จะมานอนเฉพาะมีเทศกาลเพียงเท่านั้น แฟนเราก็เพลียจากการขับรถมาทั้งวันก็เลยขอนอนก่อน ส่วนเรากับญาติคนอื่นๆก็ดูหนังนั่งคุยแล้วก็ทยอยนอนเช่นเดียวกัน ส่วนเราปกติสวดมนต์ก่อนนอนทุกครั้ง พอตกดึก เริ่มมีเสียงหมาหอน มันเห่าหอนแบบพิเศษเป็นอย่างมาก หอนแบบโหยหวนคร่ำครวญ เราเองก็นอนฟังเพราะเราเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว ต่างจากแฟนเราที่เคารพและบูชา หรือเครื่องรางของขลังต่างๆแบบที่บ้านเป็นตำหนักร่างทรง เราก็นอนปกติมากไม่ฝันอะไรเลย พอช่วงตีสี่ เรานอนตื่นขึ้นมากะว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ตื่นมา เราหันไปหาแฟน ตอนนั้น มองเห็นแฟนกำลังนอนลืมตาอยู่ก็เลยถาม นอนไม่หลับหรอ แฟนเราก็เลยถามว่า เธอได้ถอดสร้อยคอของเขาออกไหม เราก็เลยบอกว่า ไม่ได้ถอด ก่อนนอนเราก็ยังเห็นเขาใส่อยู่ที่คอปกติ แฟนเราก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขานอนหลับไปช่วงประมาณตีสอง ตอนนั้นหมาหอนหนักมาก เขากลัวแฟนก็เลยกำพ่อแก่ที่สวมไว้ที่คอ แต่พอจะจับก็ดันไม่มี ก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมามองรอบไม่มีสร้อยพระไม่มีพ่อแก่ แต่มีแสงแต่มาที่ตา มองไปเห็นก็คือสร้อยของตัวเองนั้น ในใจคิดว่ามันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง มันไกลจากที่ตัวเองมากพอสมควร หรือมันขาด หรือนอนดิ้นก็ไม่ใช่ พอสร้อยไม่ได้ถอดออกง่ายๆ ส่วนน้าสาวที่นอนถัดไปได้ยินเสียงเราคุยกันกับแฟน แกนอนฟังเราอยู่นาน พอช่วงตีห้า น้าเราก็บอกว่า เข้ามาในหมู่บ้านครั้งแรก ได้ไหว้ศาลประจำหมู่บ้านไหม ถ้าไม่ได้ไหว้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาจะมาเตือน หรืออาจจะเป็นอย่างอื่น ซึ่งเราก็หาคำตอบไม่ได้ แต่พอเช้ามาเราก็ไปตลาด ซื้อดอกไม้ขนมหวาน ไปไหว้ที่ศาลเพื่อขอขมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งไหนที่เราล่วงเกินไป แต่ในใจก็คิดว่ามันก็คืออะไรล่ะ จะเป็นที่ศาลจริงหรอ หรือจะเป็นอะไรไปมากกว่านั้น พ่อแก่ที่คอถึงได้หลุดออกจากคอ แต่น้องสาวของตาเราก็เป็นปอบผีฟ้าแต่ก็เสียชีวิตไปนานแล้ว หรือเป็นเพราะอะไร เพื่อนๆ ถ้าได้รับฟัง ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ